สวัสดีครับ พี่น้องบ้านเฮา พี่น้องที่รักและเคารพ พบกับบ้านทุ่งอีกแล้ว มีสระว่ายน้ำและมีสวนหย่อมเนี่ย บ้านทุ่งมีพร้อมทุกอย่าง สวนหย่อมนิดหน่อยครับผม สระว่ายน้ำก็มีเด้ มีสระว่ายน้ำและมีสวนหย่อม บ้านทุ่งมีพร้อมทุกอย่างนะเปิดน้ำไปก่อน เดี๋ยว เปิดน้ำออก เพราะว่ามันมีแมง ใช่ละ เปิดน้ำออกก่อนพี่น้อง น้ำไหลไหม เดี๋ยวจังสูบให้เพิ่นเล่นตอนเที่ยง เดี๋ยวล้างแมงไม้เพราะว่ามันอาจสิมีแมงไม้เนาะพี่น้องเพื่อแมงไม้มีพิษมีหยังเปิดน้ำออกก่อน เพราะว่าไต่ไฟทั้งเทียนมีแมงไม้ เปิดน้ำออกก่อน เดี๋ยวมันก็ซึมออกเอาดอก หมอกลงพี่น้องช่วงเช้า คุณหญิงเน่ๆตื่นแล้ว ช่วงบ่ายแพ่ว่าสิเฮ็ดไส้กรอกบ่เพิ่นว่า เอ้าคุณหญิงลือของอีหยังละมัน คุณหญิง โอ้โห
จ้าได้ไหมจ้าป้าป้านานาได้ไหม
คุณหญิงอาบน้ำแต่งตัว ทุจ้าหรือยังลูก แต่งกิ๊บด้วยเหรอ
สวัสดีจ้า ไอ้เบิ้ง
ใส่ชุดอะไรเนี่ย เอลซ่าเหรอ
ใส่ชุดเอลซ่าค่ะ
แอนดี้เกอร์แอนดี้เกอร์
เดี๋ยวแม่ปิดให้ เอาสีใด
แอนเดเวนิเซลเจ
โอ้
ไอแอนดี้เกอร์มันลองฉันมัน
สีนี้สวย
สีม่วงเหรอ
โอ้โห
โอ้โห
ผู้ใดพาว่า
ห้องเนี่ยเศร้าๆคุณเฮ้อฮ่าฮ่าฮ่าอยู่หันอาบน้ำเพิ่งแล้วครับผม แมวแคส ภาษาอังกฤษเรียกว่าอะไรแมว
พี่เพิ่งยืนขึ้นให้พ่อเพิ่งดูสวยไหม สวยไหมโอ้สวยจังเลย สวยจังเลย
โห แต่งตัวยังกับไปชิเอาบุญนะครับ แต่งตัวยังกับไปเอาบุญนะครับ
แม่นนั่นข่อยปรุงหรอบ่
อิหยัง
ข่อยไปต้ม
ต้มไก่ เฮ็ดข้าวมันไก่บ่
จ้า
ให้พ่อกับให้ลูกกินนำ
ไป
เอาสายอิหยังละเฒ่า
ใช้หม้อหุงข้าวข่อยเอามาทดลอง
ติดบ่ ติด กาน้ำร้อนเสียอีกแล้ว
มันหัก
มันหักกันแล้ว บ่เอาน้ำใส่ มันก็แห้ง ทีหลังเอาน้ำใส่ พังสองเครื่องแล้ว
เฮ็ดจั่งใด๋
มันกดดำได้บ่
บ่ กดหยังบ่ได้เลย
นี่เด้ ได้อยู่เด้แม่ กดลงบ่ได้บ่
กดน้ำมันบ่ออก ถ้าสิใส่น้ำต้องเปิดใส่ เปิดตักเอา
นี่เด้ เครื่องดำมัน
เปิดเกียร์เอา
เดี๋ยว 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 ถือกล้องให้แน่นี่
บ่ได้ มันหักแล้ว มันหักออกจากน็อตมันเลยหั่น
อ๋อ น็อตมันหัก
ลองเฮ็ดดู หัก
นี่น็อตมันจะหัก มันเสื่อมสภาพมัน
ของถูกจังซี่ล่ะ เฮ็ดมัน มันก็ตักใหญ่เอา
มันจะเก็บความร้อนได้บ่ล่ะ สรุปว่าพังพี่น้อง มันหัก มันแตก น็อตมันหลุดหมด ไป โอเค ไปก่อนพี่น้อง แน่ๆ ไปอยู่บ่ โอ้ ใส่ชุดงาม เอารองเท้ามาใส่เร็ว เอารองเท้ามาใส่เร็ว ชุดเอลซ่าเพิ่น ไปก่อน สวัสดีครับ